ท้องที่พนักงานสอบสวนที่มีอำนาจที่เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้นะครับคือสน.สำราญราษฎร์นะครับเดี๋ยวน้อง รบกวนเชิญน้องไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมไม่ยอมรับกระบวนการใดๆทั้งปวงรวมถึงผมไม่ยอมรับอำนาจของพวกพี่ด้วยดังนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์สั่งผมถ้าพี่จะเอาตัวผมจงเอาไปด้วยกำลัง
อ่าไม่เป็นไรนะครับ อ่าในนี้พี่พี่เชิญน้องนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ยินยอมไปกับพี่นะครับพี่ขออนุญาตใช้อ่าตามลำดับขั้นตอนนะครับเพราะณตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีหมายจับนะครับศาลได้อนุมัติหมายจับตัวน้องแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัวนะ ถ้าตัวน้อง ไม่ยินยอมถือว่าน้องกำลังขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะครับ
ผมไม่ยอมรับผมไม่ยอมรับอำนาจตรงนี้และพี่ไม่ได้มีหน้าที่จะมาคุกคามประชาชน
พวกพี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับน้องพี่เข้าใจน้องพี่เข้าใจแต่ตรงนี้พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุญาตปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ นะครับนะ
ถ้าพี่คิดว่าพี่มีอำนาจพี่ก็ลากตัวผมไป
อ่าโอเคได้เอาทีมงานครับขออนุญาตนะครับน้องนะไม่เป็นไรนะ
พี่ผมผมขอไปด้วยไม่เป็นไรครับ
น้องไปด้วยได้ครับไปด้วยได้ครับ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยได้ไปด้วยกันได้
ครับไปครับครับไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวขับตามกันก็ได้นะน้องนะไม่เป็นไรขับตามกันก็ได้นะครับยินดีนะ
ไปเลยครับน้องครับเชิญครับไป เชิญครับน้องครับเชิญครับ
อันนี้อันนี้ไปโรงพักปากเกร็ดก่อนใช่ไหม
ไปโรงพักปากเกร็ดครับใช่ครับ
ปากเกร็ดก่อนใช่ไหม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับน้องครับเชิญครับอย่าอย่ารีบขอสองคนครับขอสองคนขอช่วยสองคนครับ ขอช่วยครับขอยกยกเท้าหน่อยครับอุ้มหน่อยครับยกเท้าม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 าช่วยครับมาช่วยเลยครับ มาเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับไปเชิญครับไป
ไม่เอาค่อยๆไปดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ยกเท้ายกครับยกเท้ายกเท้ามาสองคน สองคนครับยกเท้าครับยกเท้าแล้วช่วยเร็ว ครับมาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
เชิญขึ้นรถครับ เชิญขึ้นรถครับเชิญขึ้นรถครับ เชิญครับ
ระวังระวังเจ็บ
เบาๆเบาๆเบาๆน้องหน่อยใจเย็นนะโอเคครับขออนุญาตครับ โอเคครับโอเคครับ เชิญครับเชิญครับ โอเค